กรรมใดๆก็ตามที่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายจอมขมังเวททั้งหลาย พระสงฆ์แม่ชีก็ตามพ่อ หมอผีทั้งหลาย นะ ร่างทรงใดๆก็ตามนะที่เป็นบริวารแห่งเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย กรรมใดๆก็ตามนะที่ได้เคยใช้ อภิญญา ตบะฌานญาณอิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตาม นะ กำลังสมาธิ สิ่งที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยทั้งหลาย ในการกลั่นแกล้งรังแกหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ครุครูบาอาจารย์องค์มหาบารมีทั้งหลาย นะในการขัดขวางกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามนะหรือว่าใช้ สิ่งเหล่านี้นะในการดลบันดาลให้เกิดความติดขัดข้องคาก่อให้เกิดอุบัติเหตุก็ตามนะก่อให้เกิดเอ่อเรื่องเกิดราวทั้งหลายก็ตามนะก่อให้เกิด ความเสียหายต่อทรัพย์สินของเหล่าองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ก็ตาม หรือสร้างความขัดแย้งในหมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือใช้เคยใช้ยานวิถี นะในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจ นะหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลาย ผู้ฟังสัจธรรมทั้งหลายก็ตาม นะก่อให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัย นะก่อให้เกิด ความหวั่นไหว นะต่อพระธรรมความคลี่คลายสว่างไสวและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้น หรือว่าสร้างแง่สร้างมุมนะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในจิตในใจทั้งหลาย นะหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดช นะในการปิดกั้นปิดบังนะเหตุปัจจัยทั้งหลาย ที่หมู่เหล่าผู้โปรดสัตว์ ครูครูบาอาจารย์องค์มหาบารมีทั้งหลาย นะ ต้องใช้ในการ ดำรงชีพก็ตามนะหรือใช้ในกิจการโปรดสัตว์ก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นลักษณะหนึ่งลักษณะใดก็ตาม เป็นเหตุปัจจัยเป็นเงินทองก็ตามเป็น ทรัพย์สินข้าวของก็ตามนะหรือว่าเป็น สิ่งที่ควรจะได้นะของแต่ละ ภาคส่วนก็ตามทั้งหมดทั้งมวล นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ที่วาสนาบารมี นะในการทดสอบทดลองท้าทาย นะการสะกด เหล่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลายให้มากลั่นแกล้งรังแกหมู่เหล่าผู้โปรดทั้งหลายก็ตาม นะหรือว่าใช้สิ่งเหล่านี้นะในการ ดลบันดาลให้เกิดความขัดแย้งนะหรือว่าไปดลจิตดลใจผู้อื่นทั้งหลายที่อยู่นอกวัดก็ตามนะ ให้มาคอยกลั่นแกล้งรังแกหาเรื่องหาราวกับคนในวัด กับพระศาสนาก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะใช้ที่วาสนาบารมีไป อวดอ้างเปรียบเทียบเทียบเคียงสร้างความหลงศรัทธา ต่อเหล่าผู้คนทั้งหลายก่อให้เกิดความหลงงมงายนะหรือว่าใช้อิทธิฤทธิเดชใดๆก็ตามในการ สะกดครอบงำนะดวงจิตอื่นทั้งหลายการดูดพลังชีวิต นะหรือว่าการตัดรอนบั่นทอนกำลังในการโปรดสัตว์ นะหรือว่าตัดรอนบั่นทอนบุญบารมีของหมู่เหล่าสรรพสัตว์เองก็ตาม ทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ว่ากรรมนี้กรรมเหล่านี้นะที่เอ่ยถึงแล้วก็ตามหรือยังไม่เอ่ยถึงก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นของหมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารจอมขมังเวททั้งหลายพระสงฆ์แม่ชี นะหมอผีร่างทรงอะไรก็ตาม นะเราพูดผีปีศาจเราอสูรอสูรกายทั้งหลาย นะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวิบากกรรมทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหมดทั้งมวลนะให้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเอง กลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างถึงที่สุด นะกลายเป็นความบีบคั้นกดดันในจิตในใจกลายเป็นความวิปริตวิปลาสความ ฟั่นเฟือนในจิตในใจ ของหมู่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงที่พ่วงพันทั้งหลาย นะหรือว่าถ้าเป็นภาคหยาบก็ขอให้ เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยนะเรื้อรังรักษาไม่หายติดขัดข้องคา นะในเหตุปัจจัยทั้งหลายเงินทรัพย์สินเงินทองก็ตามการอยู่การอาศัยก็ตาม นะ อย่าให้ได้มีความสุขความสบายใจ นะให้เกิดความร้อนรนจนไม่สามารถเป็นกำลังให้หมู่เหล่าภาคมืดภาคมารเหล่าซาตานทั้งหลายในการปั่นป่วนพระศาสนา นะหรือกิจการโปรดสัตว์ ขององค์มหาบารมีแล้วก็เหล่าผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย อีกเลยนับตั้งแต่กาลบัดนี้ นะขอให้กรรมวิบากเหล่านั้น ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวเองกลายเป็นพันธนาการผูกมัดผูกพันเป็นพันธภาระ นะ นับตั้ง กรรมทุกกรณีกรรมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและที่มีต่อไปในอนาคตของเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลาย พึงให้ผลเป็นการพันธนาการ นะจองจำตัวมันเองนับตั้งแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส